นับตั้งแต่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลอันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มเก็บกักน้ำมาตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัญหาธรรมชาติที่เกิดขึ้นในแถบลุ่มน้ำนครนายกได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมตามกรอบการทำงานที่ยึดหลักลดน้ำยามท่วมเติมน้ำยามแล้งแปลงดินยามเปรี้ยวและพัฒนาอาชีพเพื่อคุณภาพชีวิต เป็นเวลานานมาแล้วที่ราษฎรในแถบลุ่มน้ำนครนายกต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูทำนาประสบกับปัญหาอุทกภัยในฤดูฝนและปัญหาดินเปรี้ยวเป็นความเดือดร้อนทุกข์ยากที่เกิดขึ้นเป็นประจำเกือบทุกปี จากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดนครนายกของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้ทอดพระเนตรเห็นความเดือดร้อนของราษฎร จึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานก่อสร้างฝายท่าด่านที่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เพื่อช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมยังประโยชน์ให้กับราษฎรด้วยมา จนเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้เกิดอุทกภัยครั้งร้ายแรงที่จังหวัดนครนายก สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกรรม แสดงให้เห็นว่าลุ่มน้ำแห่งนี้จำเป็นต้องมีเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก แนวคิดการสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลได้ปรากฏเด่นชัดขึ้น ดังกระแสพระราชดำรัสเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ความตอนหนึ่งว่า ปัญหาเรื่องภัยแล้งนี้ ดูจะเป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ ได้วางแผนมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว โครงการนี้คือสร้างอ่างเก็บน้ำสองแห่ง แห่งหนึ่งคือที่แม่น้ำป่าสัก อีกแห่งหนึ่งคือแม่น้ำนครนายก สองแห่งรวมกันจะเก็บกักน้ำเหมาะสม เพียงพอสำหรับบริโภค การสร้างเขื่อน เฉพาะตัวเขื่อนและอาคารประกอบจะทำให้แก้ไขปัญหาไปได้มาก กรมชลประทานน้อมนำกระแสพระราชดำรัสดังกล่าว มาดำเนินการก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชล ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เขื่อนขุนด่านปราการชล ก่อสร้างด้วยคอนกรีตบดอัดที่ใช้ปริมาณคอนกรีตมากที่สุดในโลกในขณะนั้น มีความยาว สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร สูง เก้าสิบสาม เมตร เก็บกักน้ำได้ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร สร้างเสร็จสมบูรณ์และเริ่มเก็บกักน้ำตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากเขื่อนก่อสร้างแล้วเสร็จ ส่งผลให้มีเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำ ทั้งยังทำให้สามารถจัดสรรน้ำไปยังพื้นที่เกษตรกรรม ในแถบลุ่มน้ำนครนายกได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพ
หนึ่งก็คือ สองหมื่น ไร่อยู่ในเขตขุนด่านปราการชล นะฮะอีก หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ก็จะเป็นในเรื่องของโครงการส่งน้ำนครนายก อีกเรื่องหนึ่งที่จะช่วยก็คือในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะที่เราช่วยเหลือปีละ สิบหก ล้านนะที่ใช้ในเรื่องของการประปาของในจังหวัดนครนายก
พื้นที่ตรงนี้จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะเป็นที่นาและที่ดอน จะได้ทำนาก็น้ำฝนที่นี่แล้งถ้าฝนตกก็น้ำท่วมน้ำจะหลากท่วม มันจะหลากลงไปท่วมลงไป สวนล่างไปเลยแต่มันท่วมไม่นานนั่นแหละ พอสร้างเขื่อนตรงนี้เสร็จ พวกเกษตรกรก็ ลืมตาอ้าปากออกเพราะไม่แล้งแล้ว ก็ทำมาหากินทำสวนทำไร่ทำนาเมื่อก่อนที่นี่ทำนาทำนาได้ครั้งเดียว แต่เดี๋ยวนี้ สองปีทำได้ห้าครั้ง
นอกจากทำหน้าที่ในการเป็นเครื่องมือบริหารจัดการน้ำแล้ว น้ำจากอ่างเก็บน้ำยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่บางส่วนของจังหวัดนครนายก ที่มีสภาพเป็นดินเปรี้ยว ไม่สามารถทำการเกษตรได้ ให้กลับมาเป็นดินที่มีคุณภาพ เหมาะสมต่อการเพาะปลูกได้ ทั้งยังช่วยผลักดันน้ำเค็ม น้ำเสียที่รุกเข้ามาทางแม่น้ำปราจีนบุรี ให้ไหลกลับไปยังแม่น้ำบางปะกง และลงทะเลที่จังหวัดฉะเชิงเทราลดความเสียหายคิดเป็นมูลค่าประมาณ สามสิบ ล้านบาทต่อปี เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการรักษาระบบนิเวศให้มีความสมดุล วันนี้เขื่อนขุนด่านปราการชล ซึ่งเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ช่วยยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างแท้จริง
เมืองดงละครเป็นเมืองโบราณสำคัญตั้งอยู่ในตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายกโดยกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นเมืองโบราณที่มีสันฐานรูปไข่เขือบเป็นวงกลมมีอายุสืบได้ตั้งแต่ยุคทวารวดีประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบแปด ปรากฏร่องรอยของคูน้ำคันดินสองชั้นตัวเมืองครอบคลุมอาณาบริเวณประมาณ สามพัน ไร่เส้นผ่านศูนย์กลางของเมืองกว้างประมาณ เจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ เมตรพื้นที่ในตัวเมืองส่วนหนึ่งเป็นเนินสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามสิบ เมตร ปัจจุบันยังคงมีร่องรอยซากโบราณสถานปรากฏอยู่บ้างแต่ไม่ได้ใหญ่โตสมบูรณ์มากนักเมื่อเทียบกับโบราณสถานทวารวดีแห่งอื่นๆอย่างเช่นนครปฐมอู่ทองคูบัวหรือศรีเทพ โบราณสถานสำคัญในเมืองดงละครมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ แห่งแต่ไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คงเหลือเพียงฐานรากและซากปรักหักพังโบราณสถานหมายเลขหนึ่งตั้งอยู่นอกตัวเมืองเหลือเพียงแค่ฐานรากที่มีลักษณะคล้ายกำแพงแก้วก่ออิฐดินเผามีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงกลางมีฐานรูปเคารพสอง ฐาน ในบริเวณดังกล่าวยังพบซากของสถูปโบราณแบบทวารวดีสร้างอยู่ใกล้เคียงกันถือเป็นโบราณสถานหมายเลขสองซึ่งในบริเวณโบราณสถานสองแห่งนี้กรมศิลปากรได้ดำเนินการขุดค้นทางโบราณคดีรวมกับภาควิชาโบราณคดีของมหาวิทยาลัยไวโกตไวคอโท ประเทศนิวซีแลนด์ พบศิลปวัตถุยุคทวารวดีเป็นจำนวนมากอาทิพระพุทธรูปเศียรพระพุทธรูปทองคำแหวนกำไรตุ้มหูลูกปัดหินเครื่องประดับชนิดต่างๆซึ่งบ่งบอกวัฒนธรรมยุคทวารวดีปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรี จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งคือสนามโบราณตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองทางทิศเหนือเป็นสนามที่ขุดในบริเวณที่มีศิลาแลงที่เรียกว่าบ่อแลงสันนิษฐานว่าน่าเกิดจากการขุดเอาศิลาแลงไปใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างศาสนสถานหรือเชิงเทินกำแพงเมืองทำให้พื้นที่บริเวณนั้นมีความลึกจนสามารถกักเก็บน้ำได้ ในคำอธิบายของกรมศิลปากรกล่าวว่าเป็นสนามสำหรับให้ชาวเมืองชำระร่างกายก่อนที่เข้าเมืองหรือใช้เป็นปราการสำหรับป้องกันข้าศึกโจมตีประตูเมืองทางทิศเหนือ จากการศึกษาทางธรณีวิทยาพบว่าในอดีตขอบชายทะเลฝั่งอ่าวไทยอยู่ลึกเข้าไปจนถึงสิงห์บุรีและลพบุรีเมื่อเปรียบเทียบกับแผนที่โบราณของสมัยทวารวดีจะพบว่ามีเมืองโบราณต่างๆในยุคทวารวดีตั้งอยู่โดยรอบขอบทะเลอ่าวไทยในสมัยอดีตเรียงรายต่อเนื่องกันจากทิศตะวันตกของอ่าวไทย ตั้งแต่เมืองโบราณบริเวณเชิงเขานางพันธุรัตน์อำเภอชะอำเมืองโบราณคงตึกเมืองโบราณคูบัวเมืองอู่ทองเมืองนครปฐมวกลงมาสู่ฝั่งตะวันออกมีเมืองลพบุรีเมืองซับจำปาลงมาสู่เมืองในลุ่มแม่น้ำนครนายกได้แก่เมืองโบราณดงละครเมืองศรีมโหสถและเมืองพลัดจึงมองเห็นเครือข่ายกลุ่มเมืองของอาณาจักรทวารวดีเป็นรูปโค้งเว้ารอบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบัน เมืองโบราณดงละครในสมัยซาอุดีจึงเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ทะเลจากหลักฐานทางโบราณคดีอย่างเช่นเศษเครื่องถ้วยชามที่พบในเมืองโบราณดงละครซึ่งเคลือบสีฟ้าอ่อนนักโบราณคดีพบว่าเป็นเครื่องถ้วยชามจากเปอร์เซียมีแหล่งผลิตอยู่ที่เมืองชีราสในประเทศอิหร่านปัจจุบัน ลูกปัดหินต่างๆก็ถือสินค้านำ